ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา ตั้งอยู่ที่ถนนสรรพสิทธิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเพียง 500 เมตร อยู่ถัดจากอาคารศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา ไปทางทิศใต้ มีระบบการขนส่งสาธารณะ สามารถเข้าถึงที่ว่าการอำเภอได้อย่างสะดวก ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา มีการแบ่งโครงสร้างการดำเนินงาน ตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ ประกอบด้วย 4 ฝ่าย 1 สำนักงาน และ 1 ศูนย์ดำรงธรรม ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน โดยมีภารกิจการให้บริการดังนี้ งานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน งานอำนวยความเป็นธรรม และงานอนุญาตทางปกครอง เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนี้ยังมีจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม 2 แห่ง ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช ชั้น G เปิดบริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช ชั้น 1 เปิดบริการวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกา ให้บริการงานบัตรประจำตัวประชาชน และงานทะเบียนราษฎร รวมถึงการคัดสำเนาต่างๆ ของงานทะเบียนทั่วไป เมื่อเข้ามาถึงบริเวณตึกที่ว่าการอำเภอ จะพบป้ายบอกทิศทางฝ่ายงานที่ต้องการติดต่อ มีจุดแรกรับบริการ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คอยให้บริการติดต่อ สอบถาม มีการออกแบบผังงาน แผนผังอัตราค่าธรรมเนียม เอกสารประกอบการให้บริการในแต่ละประเภทงานติดไว้ และมีการจัดระบบคิว ได้แก่ จุดรับคำร้อง รับบัตรคิว การให้คำปรึกษา และตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงการบริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และเป็นธรรม นอกจากนี้มีการจัดพื้นที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ โดยกำหนดให้มีที่จอดรถคนพิการ ทางลาดราวกันตก ห้องน้ำคนพิการ ที่มีกริ่งขอความช่วยเหลือ ที่นั่งและช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และพระภิกษุ มีการติดแถบแจ้งเตือนทางลาด และพื้นที่ต่างระดับ เพื่อป้องกันการเกิดอันตราย และมีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ พร้อมให้บริการแก่ประชาชนอย่างเพียงพอ มีการกำหนดผู้รับผิดชอบแต่ละงานอย่างชัดเจน และ QR Code ประเมินความพึงพอใจ ซึ่งประชาชนสามารถประเมินได้หลายช่องทาง ทั้งทางกระดาษ ทาง Google Form และกดให้คะแนนผ่านเครื่องกดประเมินความพึงพอใจ และนำผลการสำรวจมาแก้ไขปัญหา สิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ได้แก่ มีพื้นที่สีเขียว มุมพักผ่อนหย่อนใจ มุมบริการกาแฟน้ำดื่ม บริการฟรี Wi-Fi และจัดเพิ่มจำนวนที่นั่งรอรับบริการเพิ่มเติม บริเวณภายนอกอาคาร เพื่อลดการแออัดภายในอาคารที่ว่าการอำเภอ โดยพื้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอได้กำหนดเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดทำประกาศเรื่อง แนวทางการลดขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste ตามมาตรการ 3R นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ภายในหน่วยงาน เช่น สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานใช้ถุงผ้าและแก้วน้ำส่วนตัว โครงการขยะแลกของ โครงการนายอำเภอชวนหิ้วปิ่นโต และโครงการขยะแลกต้นไม้ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา ส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว ลดการใช้พลังงานภายในหน่วยงาน ซึ่งมีนโยบายให้เจ้าหน้าที่ปิดคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือถอดปลั๊กหลังใช้งาน ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา ได้รวบรวมแนวทางการปฏิบัติงานของกรมการปกครอง และนำมาจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม เพื่อให้เกิดการให้บริการอย่างถูกต้องและรวดเร็ว ทั้งแนวทางการปฏิบัติงานด้านต่างๆ คู่มือถามตอบคำถามที่พบบ่อย นอกจากนี้ยังมีงานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน โดยประชาสัมพันธ์ผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์ Facebook Fanpage ของที่ทำการปกครองอำเภอ รวมถึงแนะนำวิธีการให้ประชาชนทราบ และเข้าถึงสืบค้นเองได้ การให้บริการ DOPA Citizen Service ผ่านทางแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ และเว็บไซต์โดยรวบรวมการให้บริการแบบออนไลน์ของกรมการปกครองไว้ในช่องทางเดียว พร้อมทั้งมีระบบติดตามและแจ้งเตือนสถานะ การอนุมัติ อนุญาต ให้แก่ผู้ขอรับบริการด้วย นอกจากนี้ยังมีการจัดทำ LINE Official Account สนท.อำเภอเมืองนครราชสีมา เพื่อตอบข้อสงสัย ปัญหาในงานทะเบียนให้ครอบคลุมงาน รวมถึงสร้างช่องทางการชำระค่าธรรมเนียม ผ่านช่องทางออนไลน์ การให้คำปรึกษารับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ผ่านช่องทางต่างๆ ตามความสะดวกของผู้รับบริการ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานศูนย์ราชการสะดวก อำเภอเมืองนครราชสีมา โดยมีหน้าที่ปฏิบัติงาน และปฏิบัติตามแผนการดำเนินงาน ให้เป็นไปตามแนวทางของศูนย์ราชการสะดวก โดยแบ่งตาม 3 เกณฑ์ได้แก่ 1. เกณฑ์ด้านกายภาพ 2. เกณฑ์ด้านคุณภาพ และ 3. เกณฑ์ด้านผลลัพธ์ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ ระยะเวลาดำเนินการที่ชัดเจน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลระบบ Call Center ทั้งทางโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์ มีการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ มีการเชื่อมโยง และลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดระเบียบสังคม การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การดำเนินกิจกรรมจิตอาสา รวมถึงการแก้ปัญหาบุคคล ผู้มีปัญหาสถานะทางทะเบียน โดยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน ในการส่งตรวจ DNA ด้านบุคลากร อำเภอมีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ โดยส่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไปฝึกอบรมตามหลักสูตรต่างๆ เพื่อทบทวนทักษะ ความรู้ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรม สามารถถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับอบรมในหลักสูตร ให้แก่ผู้ปฏิบัติงานคนอื่น ในลักษณะพี่สอนน้อง นอกจากนี้ อำเภอมีการสร้างแรงจูงใจแก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน ดังนี้ การให้รางวัลแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ที่มีผลการประเมินการให้บริการในระดับดี และได้รับคะแนนสูงสุดจากการสำรวจความพึงพอใจ การมอบของขวัญเนื่องในวันสำคัญของบุคลากร และมีการมอบประกาศนียบัตรและรางวัลให้แก่กลุ่มงานดีเด่น ที่มีผลการปฏิบัติงานให้บริการดีเยี่ยม มีการนำผลจากการติดตามงาน มาดำเนินการปรับปรุงงานการให้บริการ โดยมีการรับฟังความเห็นจากบุคลากรภายในอำเภอ และประชาชนผู้รับบริการ ผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่น การรับฟังข้อคิดเห็นผ่านตู้แสดงความคิดเห็น การประชุมเจ้าหน้าที่ Morning Brief ทุกเช้าวันจันทร์ และมีระบบการติดตามปัญหาที่เกิดจากการให้บริการที่ชัดเจน ด้านเทคโนโลยี มีระบบจัดเก็บข้อมูลและระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูลที่มีความครอบคลุม ถูกต้อง และทันสมัย ได้แก่ระบบ iService จัดทำฐานข้อมูลในการออกใบอนุญาตทางปกครอง ระบบสารสนเทศยาเสพติด ระบบไทย QM เพื่อจัดเก็บและบันทึกข้อมูล ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ทุกมิติ ระบบรายงานผล MOI Volume สำหรับนำเข้าข้อมูลผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองนครราชสีมา มีช่องทางการให้บริการหลากหลายช่องทาง ซึ่งนอกจากช่องทาง Walk-in แล้ว ผู้รับบริการสามารถจองคิวออนไลน์ได้ และยังมีการให้บริการเชิงรุก หน่วยบริการเคลื่อนที่ เช่น การบริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ ให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชรา หรือผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้
ที่สำคัญเรามีเป้าหมายในการที่จะ ให้บริการแก่พ่อแม่พี่น้องก็คือ อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่มาเข้ารับงานบริการของพวกเราเนี่ยมีความสะดวก มีความรวดเร็วเข้าถึงง่าย มาทุกครั้งที่ทำการปกครองอำเภอเมือง ก็เต็มไปด้วยความสุข
ทั้งนี้อำเภอมีแผนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการดำเนินการเชิงรุก และการนำข้อติชมมาปรับปรุงการดำเนินงาน เพื่อให้มีการบริการที่เข้าถึงง่าย สะดวก รวดเร็ว ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน เพื่อสร้างรอยยิ้มแก่ผู้รับบริการ และการเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิผล